What's that?
London Eye.
นี่นะคะ Mamma Mia คืนนี้จะมาดูกันนะ เข้าแถวอยู่นะตอนนี้ เกือบสุดท้ายเลย You maybe here? Huh? กำลังจะไปบาร์ Mamma Mia มาดูโชว์ เด็กๆ เด็กๆคะ มาดูโชว์ใช่ไหมคะ ถอดเสื้อกันหนาวออกไหมล่ะลูก ข้างในมันไม่ หนาวนะ คนใกล้จะเต็มแล้ว คือเขาบอกว่า ห้ามถ่ายวิดีโอนะ แล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วย ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรา ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวอุมาจะมาคุยเรื่อง feedback นะ ว่าสนุกไหมเนาะ น้องบัวมาช่วยแม่จ๋านะ โอเค ตอนนี้เขาพักเบรกนะ ครึ่งหนึ่ง สนุกไหมก็บัวสนุกเนาะ ตื่นเต้นดี โอ้ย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  จะบอกว่าโชว์ ที่ไปดูมาเมื่อกี้นะคะ Mamma Mia เป็นโชว์ที่สนุกมาก ขนาดน้องกอบัวยังบอกเลยว่าชอบ ตอนนี้ก็คือ เด็กๆก็ กลับห้องไปแล้วนะคะ เพราะเขาไม่อยากนั่งตอนนี้คือ เหลือแต่พ่อกับแม่นั่งดื่มกัน เดี๋ยวแก้วนี้หมดก็ต้องขึ้นไปนอนแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้วก็จะไปเที่ยวอีกนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเนาะวันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาดูจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องๆนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ